สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเข้าป่าสำรวจหาเห็ดนะ ฝนตกมาหลายวัน มาเจอเห็ดตัวหนึ่ง อู้ยทำไมมันสูงใหญ่ตัวต้นใหญ่ดอกใหญ่ขนาดนี้ คือเห็ดอะไรคะ มีใครบอกได้ไหม ตะย่านแต่เนาะ อุ้ย อุ้ย ขาคือยาวแท้ โอ้ย แมงมุม ปฏิโทปฏิถัง เห็ดอะไรเนี่ย อย่างสูงเลย อย่างยาว ขายาว โอ้ยละโงกแน่ๆเลย ละโงกเนาะ อืม เดี๋ยวบ่ถนัด แต่ว่ามันเฒ่าแล้ว อืม เดี๋ยวต้องเอาไปถามเพื่อน อุ้ย อะไร นี่อีกดอกหนึ่ง อุ้ย เห็ดอะไรเนาะ ไม่รู้เห็ดอะไรนะ มันมี บนหัวมันเป็นหิมะ ไม่กล้าเอา เจออีกดอกนึงแล้ว เปียกฝน เปียกฝน เฒ่าหมดละ มาสำรวจอีกป่าหนึ่งก่อน มีไหม นี่เลย นี่เห็ดอะไร อืม เห็ดดินอะไรประมาณนี้ไหม เห็ดอะไรวะ ไม่ค่อยชำนาญเรื่องเห็ดเท่าไหร่ เจออีกดอกนึงแล้ว อุ้ย เห็ดอะไรคะเนี่ย ดอกยาวยาว เข้าป่าหาเห็ด ฝนตกมาสามวันติดกัน นี่อีกดอกหนึ่ง คือเห็ดอะไรเอ่ย เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน จะจับดู จับดู อืม ดอกอย่างยาวเลย เห็ดอะไรเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปก่อน เอาไปถามเพื่อน ไปถามเพื่อนดู